เชียงใหม่จังหวัดหนองคายหัวหน้าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคและผู้บริหารระดมกำลังความที่สำคัญ
ทีนี้เรามาชมตำบลบ้านผืออำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีให้ Google Maps นะคะ ถ้ามาดูฝนตกฝนจะตกฝนตก
เจ้าหน้าที่กระทรวงคมนาคม การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
ว่านโววายนะคะ
จังหวัดอุดรธานี
ฝนตกนุ่นชุติมาเพื่อความสุขก็อำเภอบ้านผือจังหวัด
การไฟฟ้า หนองคาย จึงตามแผน ต่อ
อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรนะคะ
ในการปรับเสาใหม่เสริมให้มาก
เสว่าตำบลบ้านก้อง
ต้น
โอ้ย
การ
จะเสว่าอุดรนะคะจะไปตำบลบ้านก้อง
และ ก้อยสวทหนองคายรายงาน
แต่ถ้ามาดูตัวสุทธิวัฒน์หงพิหันเลดคอร์
รักษาและต่อยอด และ
ที่นี่มาดูตำบลบ้านก้องอำเภอนายูงจังหวัดอุดรธานีให้ทุกท่านมาถ้ามาดูนะครับ ห้างโลตัสบ้านผือธนาคาร ของธนาคารออมสินสาขาบ้านผือธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรสาขาบ้านผือธนาคารกสิกรไทยสาขาบ้านผือธนาคารไทยพาณิชย์สาขาโลตัสบ้านผือ ธนาคารกรุงเทพสาขาบ้านผือนะครับมันต้องมีทั้งหมดนะคะหน้าโรงพยาบาลบ้านผือสถานีตำรวจภูธรบ้านผือนะครับ
นายสมศักดิ์ โอภาสโกศลกุล อธิบดีกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมกล่าวว่า ขอเชิญชวนทุกคนร่วมกันส่งเสริมคุ้มครองโลก
เอามาดูแซนแก้วเรดิโอ
ให้โลกคุ้มครองเราเพื่อการช่วยเหลือให้ทุกภาคส่วนร่วมเห็นถึงความสำคัญของปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมและการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศตั้งแต่วันคุ้มครองโลก
ต่อแซนแก้วเรดิโอ พอมันได้สีเจ้าจะเป็นจันได สีให้จันไดฝนตกนุ่นชุติมาเพื่อความ อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดร
ปีเพื่อพินิจแนวคิด Best in Our Planet ถือเป็นโอกาสกระตุ้นเตือนให้ตระหนักถึงปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมและการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศพร้อมทั้งให้ทุกคนคำนึงถึงการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติให้เกิดความคุ้มค่าลดผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับสิ่งแวดล้อมให้มากที่สุด
ที่อยู่อีเมล ขออภัยเป็นขออภัยผู้หญิง ดานาเจอ จินดาจอกเป็นทันที
เช่นปลูกต้นไม้ ลดปริมาณขยะร่วมกันเปิดโครงการแก้ไขปัญหาที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมและอีกห้ลายวิธีที่จะช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมสำหรับประเทศไทยได้ส่งเสริมการประกาศเจตนารมณ์ที่ประกาศไว้ในการประชุมสมัชชาแห่งระดับโลกในปี 2560 และประกาศวิสัยทัศน์ที่กระทรวงธุรกิจและอาวุธในปี 2565 บนเวทีการประชุม
จุงนาจะติดาทันที ผู ยินดีที่ดี จะเป็นผู้ชายคนหนึ่งนะคะ ที่ละครเรื่องผู้ชายคนหนึ่งสำนักข่าวไทยอสมท น่าถูก
COP27 ที่มุ่งมั่นส่งเสริมให้ทุกฝ่ายมีส่วนร่วมบริหารจัดการสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน โดยประชาชนจะมีวิถีชีวิตที่เป็นมิตร และสำนึกรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อม พร้อมรับมือการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศในอนาคต
ดีตำน้ำมันนะครับ ห้ามตำน้ำมัน
ยังเพียร
ตำน้ำมัน
รายงาน
กรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกลงพื้นที่ตรวจสอบ
ดานแทส
ดำเนินคดีผู้ใช้ความผิดจำหน่ายหรือแปรรูปกัญชาโดยไม่ได้รับอนุญาต 9 ราย
นะครับ ดาน แทสนะครับ
ย้ำการให้สนับสนุน
ห้างดานแทนนะครับ
เน้นใช้ทางการแพทย์เท่านั้น
ไปบ้านผือนะครับ
นายแพทย์ไพวันกาญจนรองเลขาธิการกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกกล่าวว่า
ดานถาวงมาเล 2348 ตำบลบ้านผือ
ประเด็นปัญหาทางการแพทย์กรมการแพทย์แผนไทย
ดานถาวงมาเล 2348 นะครับ
ไม่สนับสนุนให้ใช้กัญชาและกัญชาได้
มาดู เส้นทางจะไปอำเภอบ้านผือจะไปอำเภอเราดูกันนะคะ
และเน้นประโยชน์จากกัญชาทางการแพทย์ในส่วนข้อมูลของสังคมในการใช้กัญชา เคยศึกษาแปลง กฎหมายที่เกี่ยวข้องมารองรับ จึงกำหนดข้อห้ามของกัญชาอย่างชัดเจนเช่นห้ามจำหน่ายให้ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า
จากถนน อะไรตัวนุ่น ฝนเราสองคนชื่อเราผู้ชายคนนี้
10 ปี สตรีมีครรภ์หรือสตรีที่ให้นมบุตรห้ามขาย
ผมนุ่นชุติมาเพื่อความ สุขต่ออำเภอบ้านผือ
เรียนนิสิตหรือนักศึกษา
แต่สุด
ห้ามไม่ให้มีการปลูกกัญชาในสถานประกอบการทั่วไป
ท้ายลืมนะคะพาไปปุ๊บ <laughs> ไม่ได้ตัวเองเท่านั้น
ห้ามโฆษณากัญชาในทุกช่องทางเพื่อการค้าและห้ามปลูกกัญชาในสถานที่ต้องห้ามเป็นต้น
ตัว ทุติวาใส่ชุด สีขาว ใส่ชุดสีขาวนะ
หากฝ่าฝืนจำหน่ายแปรรูป
ใส่ชุดครบรอบ 71 ปีอสมท
ใช้ควบคุมโดยไม่ได้รับอนุญาตมีโทษตามมาตรา
ใส่ชุดเสื้อผ้าภูมิ ประจำวันอังคารประจำวันจันทร์ที่ 10 เมษา
78 แห่งพระราชบัญญัติคุ้มครองและส่งเสริมภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทย
ยนเวลา ประจำวันจันทร์ที่ 10 เมษายนประจำวันจันทร์ที่ 20 จะประจำวันจันทร์ที่ 10 เมษายนเวลา
พุทธศักราช 2542 จำคุก 1 ปีปรับไม่เกิน 20,000 บาท
19 นาฬิกา
ล่าสุดกรมการแพทย์แผนไทยพร้อมพนักงานเจ้าหน้าที่
ความห่วงใย ในวันจันทร์ที่
ตำรวจสน.
10 เมษายนเวลา 18 นาฬิกา 49 นาที
เขตพระนครสำนักอนามัยและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่บริเวณถนนข้าวสารและถนนตรวจร้านค้า
ตำได้ประจำวัน จันทร์ที่ 10 เมษายนเวลา 18 นาฬิกา 29 นาที
ร้านค้าพบว่ามีใบอนุญาตและทำตามเงื่อนไขใบอนุญาตถูกต้อง
ตอนจากคอนเสิร์ตสำนักข่าวไทยอสมท
9 ร้าน ห้าง อนุญาตจำนวน 2 ร้านร้านแรกพบมีการเปิดให้สูบในสถานประกอบการและร้านที่
นี่ครับ
2 พบว่าไม่จัดทำรายงานข้อมูลไว้ณสถานประกอบการ
ซีแฮจันไดล
มีการดำเนินคดีเนื่องจากจำหน่ายโดยไม่ได้รับอนุญาต
ลบที่อยู่อีเมล เป็นขออภัย
3 ร้าน โดยร้านแรกเป็นลักษณะ
ฮู จีมินตาจุตุตาฮูชา
ร้านจำหน่ายขนาดใหญ่แต่ยังไม่ได้รับการอนุญาต อีก 2 ร้านเป็นหาบเร่แผงลอย ทั้งนี้ได้เน้นย้ำให้ผู้ประกอบการกัญชาดำเนินการให้เป็นไปตามกฎหมายดังกล่าวเช่น
ถนนบ้านผือ กุมภวาปีตำบลบ้านผืออำเภอบ้านผือจังหวัดอุดร
ส่งแบบรายงานข้อมูลแหล่งที่มาของกัญชา การนำไปใช้และจำนวนที่เก็บไว้จำหน่ายณสถานประกอบการตามกำหนดทุกสิ้นเดือน
นะครับ ให้ทุกตำแหน่งนะครับ
รวมถึงสื่อสารสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับประชาชน
ขออภัย
นฤมลพนมพรรายงาน
คำเตือนนะคะอะไรตัวนู่น
ชาวไทยมุสลิมยะลาร่วมพิธีละหมาดเนื่องในวันหยุดอีฎิลฟิตรีหรือวันฮารีรายออีดิลฟิตรีพุทธศักราช 1444
คน อะไรตัวนู่น อะไรตัวนู่นอะไรตัวนู่นฝน
ต่างๆในพื้นที่ของจังหวัดยะลาได้มีชาวไทยมุสลิมเดินทางมา
ไปขับรถมาทันมาชมบรรยากาศ
หรือวันฮารีรายออีดิลฟิตรีประจำปีฮิจเราะห์ศักราช 1444 หรือวันอีดซึ่งเป็นวันเฉลิมฉลองของพี่น้องชาวมุสลิมทั่วโลกตรงกับวันขึ้น1ค่ำเดือนชาวาลเดือน
จากอำเภอบ้านผือ เขตอำเภอบ้านผือ เขตนะครับมาดูกันเขตนะครับ จาน
10 ตามปฏิทินอิสลาม
ก็
ซึ่งเป็นวันออกบวชหลังจากสิ้นสุดเดือนรอมฎอนสำหรับวันฮารีรายอเป็นวันรื่นเริงประจำปี ชาวมุสลิมจะเยี่ยมเยียนพ่อแม่ญาติพี่น้องเพื่อนบ้านเพื่ออภัยต่อกันในสิ่งที่ผ่านมา
ไปเลย
เป็นวันที่ทุกคนมีความสุขมาก มุสลิมจะประกอบพิธีกรรมพร้อมเพรียงกันทั่วโลก
ห้างโลตัสบ้านผือนะครับเดี๋ยวครับห้างโลตัสนะครับมาดู
ไม่ว่าจะอีดิลฟิตรีมุสลิมทุกคนจะต้องจ่ายซะกาตฟิตเราะห์บริจาคทานให้แก่คนยากจนอนาถา
ครับมาดูว่าผลิตได้ ซีทีมาตอนหน้าธนาคาร
และในวันฮารีรายอพี่น้องชาวไทยมุสลิมเดินทางกลับภูมิลำเนาของตัวเองเพื่อมาร่วมประกอบพิธีกรรมทางศาสนาโดยพร้อมเพรียงกัน
ของธนาคารจากธนาคาร กรุงศรีอยุธยาสาขาบ้านผือนะครับ
ได้พบปะสังสรรค์กับเพื่อนญาติพี่น้องเพื่อจะได้ขออภัยต่อกัน
มาเปิด มาที่นี่เร็วๆนี้นะครับ
ในขณะที่นายสุพจน์รอดเมืองณหนองคายผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาได้ส่งความปรารถนาดีกล่าวคำอำนวยพรพี่น้องชาวไทยมุสลิมโดยระบุว่าตลอดห่วงเดือนรอมฎอนอัล
มาเปิดเมื่อวันที่ 9 เมษายนเมื่อวันที่ 9 เมษายน 2567 นะครับ 2567 ปี 67 ตั้งแต่เมื่อวันที่ 9 เมษายน 67
ที่ผ่านมาทุกท่านได้ปฏิบัติถือศีลอดและปฏิบัติอย่างเคร่งครัดเป็นการพิสูจน์ถึงความจงรักภักดีที่มีต่อองค์อัลลอฮ์
ตั้งแต่ถึงวันที่ 9 เมษายน เมื่อเปิดเมื่อ 9 เมษายน 67 นะคะ
และความเข้มแข็งที่เปี่ยมในจิตใจของทุกท่าน
เปิดแล้วธนาคารกรุงศรีอยุธยา
และขออำนวยผลให้ทุกท่านประสบแต่ความโชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรงในที่โปรดปรานของอัลลอฮ์ต่อไป
เปิดแล้วออมสินนะคะแต่ดูเมื่อ วันที่ 16 พฤษภาคม 66 นะ ตั้งแต่วันนี้ถึงวัน
นอกจากนี้ทางจังหวัดยะลายังได้ออกประกาศให้วันจันทร์ที่
มาเปิดเมื่อวันที่ 16 เมษายน 2566
24 เมษายน 2566 เป็นวันหยุดราชการเฉพาะพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ตามมติของคณะรัฐมนตรีที่ได้กำหนดไว้อีกด้วย
ตอนทำ เมื่อวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2566 นี้ ถาวรมาเลข 2411 1 1 1 1
อาซันแวหะสวทยะลารายงาน
ท่านผู้ฟังครับ คณะพูดคุยสันติสุขจังหวัดชายแดนใต้ได้ประกาศแผนปฏิบัติการร่วมเพื่อสร้างสันติสุขแบบองค์รวม
ร้านถาวรมาเลข 2411 นะครับ ต่อไปครับ
การดำเนินการแก้ปัญหา
ตอนนี้ครับวัดมหาหมู่บ้านนะครับ
ทางชายแดนภาคใต้ อย่างยั่งยืน รายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามได้จากรายงานครับ
ผลลัพธ์จากการพูดคุยเพื่อสันติสุขจังหวัดชายแดนภาคใต้แบบเป็นคณะครั้งที่
เขตอำเภอบ้านผือ
6 เมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมา คือการร่วมกันจัดทำแผนปฏิบัติการร่วมเพื่อสร้างสันติสุขแบบองค์รวม
ให้อานะครับ
JCDP ที่ตัวแทนจากฝ่ายความมั่นคงของไทยและคณะผู้แทนจาก
ก็อำเภอบ้านผือ
PRN ได้เห็นพ้องร่วมกัน โดยมีเนื้อหาสำคัญ 2 ส่วนคือ
นะฮะ ไปที่แอป
การลดความรุนแรงในพื้นที่
ไปที่
และการจัดการปรึกษาหารือกับประชาชนเพื่อนำไปสู่การแสวงหาทางออกอย่าง
อารมณ์ทรมาน ไปที่เป็นภาษา
ซึ่งการขับเคลื่อนแนวทางให้ได้ตามแผนนี้
หา Google เป็นภาษา
พลเอกวัลลภ ล้ำเสนาะหัวหน้าคณะพูดคุยเพื่อสันติสุขชายแดนใต้อธิบายว่า แต่ละฝ่ายจะมีการตั้งคณะทำงานทางเทคนิคเพื่อร่างแผนปฏิบัติการร่วมกัน
T I
โดยครั้งนี้ได้บรรจุเรื่องการลดความรุนแรงลดการเผชิญหน้าเข้ามาเป็นหนึ่งในสาระสำคัญ
T I U
รวมถึงการปรึกษาหารือสาธารณะ
High so.
ความเห็นส่วนที่เกี่ยวข้องในทุกภาคส่วนอย่างเปิดกว้าง
High.
ทั้งภาคประชาชน ภาคประชาสังคม
ไฮ
ภาครัฐ และ PRN เพื่อหาแนวทางร่วมกันในเรื่องสำคัญ เช่น รูปแบบการบริหารพื้นที่ การยอมรับอัตลักษณ์และวัฒนธรรมชุมชน สิทธิมนุษยชน กระบวนการยุติธรรม ก่อนร่วมกันจัดทำรายละเอียดของ JCDP ให้เสร็จสิ้น และเตรียมนำเสนอเข้าสู่การพูดคุยแบบเป็นคณะในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ ก่อนนำไปสู่การปฏิบัติในปี 2566 และ 2567 ต่อไป
การที่เราได้พูดเรื่อง JCDP นั้นเนี่ยเป็นการต่อยอดแล้วก็เป็นก้าวที่สำคัญก้าวหนึ่งซึ่งเรามุ่งมั่นที่จะ
พระอวงมาเลข 2411
ลึกลงไปในรายละเอียดว่าเราจะทำอะไรร่วมกันเพื่อก้าวไปสู่สันติสุขอย่าง ซึ่งของ JCDP เนี่ยนะครับมันก็จะมี
โอเคเราต้องเขตแสดงผล
สาระสำคัญก็คือว่ามันจะได้องค์ประกอบส่วนนะครับ
สำหรับตำบลไฮโฮอุดรธานีนะคะ
ส่วนแรกก็คือเรื่องการจัดทำ
อันนี้เราไป
ซึ่งเราคิดว่าเมื่อประมาณมีนา
ก่อนนะครับครับสวัสดี